คอครับ ก็ทางลีโอส่งมาให้พวกผมสิบลังอะครับ
มั่วส่ง มั่วส่งครับ
ก็ช่วงล่างแข็งครับ หมายถึง fight low position นะครับ low ground เงี้ยแข็งมากครับ
จุดแข็งของพวกมดเหรอครับ ก็คือไม่มีครับ ไม่มีจุดแข็งแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าจุดแข็งคืออะไร
โอ้โห ก็ผมคิดว่าความเข้าขาครับ การสื่อสารอะไรประมาณนี้ครับ
แข็งลูกเท้า
นั่นแหละครับจุดแข็งของผม
ก็ไอเดียเป็นนักซิ่งครับเข้าวงได้แน่นอน
ทีมเวิร์คครับผม ก็มีความเข้าขากันมากขึ้นครับ พร้อมโหม่งทุกทีมครับ
จุดแข็งของผมหล่อครับ ถามจริง
คุยกันไม่รู้เรื่องครับ
teamfight ครับ แล้วก็ line move ที่เฉียบครับ
จุดแข็งนะครับ ก็เพื่อนร่วมทีมดีครับ แล้วก็เก่งครับ
จุดเด่นของทีมอารีนาแหละครับ ก็ line move ครับ move ไม่ชนใคร แล้วก็ teamfight ตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจมากครับ และที่สำคัญดักสะพานครับผม
น่าจะเป็นเรื่องพวกเกี่ยวกับการ fight ครับ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ fight เพราะเหมือนแบบแต่ละคนก็มี skill ยิงที่ค่อนข้างที่จะดี
skill ปากครับ